โรงเรียนบ้านลาดวิทยา หนึ่งอำเภอ หนึ่งโรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนดีใกล้บ้านที่สร้างนักเรียนเข้าสู่มาตรฐานสากล โรงเรียนบ้านลาดวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเพชรบุรี มีการบริหารจัดการและพัฒนาการศึกษาอย่างมีคุณภาพ บริหารงานโดย ดร.อุษากองธรรม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านลาดวิทยา แบ่งโครงสร้างการบริหารงานดังนี้ นางสาววิจิตรพรมากมูล รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นางสาวสุธิดาพงษ์สวัสดิ์ รองผู้อำนวยการฝ่ายอำนวยการ นายปรีชาศรีทวี รองผู้อำนวยการฝ่ายกิจการนักเรียน นางสาววลัยลักษณ์พัสดร ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายชุมชน และนางสุนิสาเอี่ยมพันธ์ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายนโยบายและแผนงาน
โรงเรียนต้นแบบส่งเสริมกิจกรรมทางกายโรงเรียนบ้านลาดวิทยาอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรี
โรงเรียนบ้านลาดวิทยาเริ่มดำเนินการขับเคลื่อนกิจกรรมทางกายสถานศึกษาวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมระยะเวลาการดำเนินโครงการส่งเสริมกิจกรรมทางกาย ทั้งหมด หนึ่ง ปี แปด เดือน ด้วยกระบวนการ สี่ ระยะดังนี้ หนึ่ง ระยะเตรียมการ สอง ระยะปฏิบัติการ สาม ระยะติดตามและประเมินผล สี่ รายงานผลการดำเนินงาน ระยะเตรียมการ ผู้อำนวยการประกาศนโยบายในการเข้าร่วมกิจกรรมทางกายเพื่อสุขภาพ โดยมีผู้รับผิดชอบโครงการไว้อย่างชัดเจน ได้แก่ งานอนามัยโรงเรียนบ้านลาดวิทยา งานโภชนาการ และกลุ่มสาระสุขศึกษาและพลศึกษา เพื่อดำเนินการขับเคลื่อนโครงการต่อไป
ระยะปฏิบัติการ โรงเรียนบ้านลาดวิทยาได้จัดโปรแกรมกิจกรรมทางกายอย่างน้อย หกสิบ นาทีของทุกวัน โดยเริ่มตั้งแต่นักเรียนบ้านใกล้ เดินและปั่นจักรยานมาโรงเรียน
นักเรียนที่ขับขี่จักรยานยนต์ให้จอดตรงประตูแล้วเข็นรถเข้าโรงเรียนไปจอดบริเวณโรงจอดรถของโรงเรียน ช่วงเช้าก่อนเข้าแถวนักเรียนจะทำกิจกรรมห้าสอเคลื่อนไหวทำความสะอาดก่อนทำกิจกรรมหน้าเสาธงเป็นเวลา สิบห้า นาที หลังจากเคารพธงชาติเสร็จนักเรียนแกนนำจะออกมานำเต้นแอโรบิกเพื่อสุขภาพเป็นเวลา สามสิบ นาที เมื่อเสร็จกิจกรรมนักเรียนเดินแยกย้ายไปพบครูที่ปรึกษาและเข้าเรียนในวิชาแรกตามตารางเรียนในแต่ละอาคาร นักเรียนเดินเปลี่ยนคาบตามอาคารเรียนประจำของแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ พักกลางวันนักเรียนบางส่วนก็จะเบิกอุปกรณ์กีฬามาเล่นอย่างอิสระ นักเรียนเข้าคาบเรียน เดินเรียนตามอาคารเรียนประจำของแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ ช่วงเย็นหลังเลิกเรียนครูนักเรียนและผู้ปกครองรวมกลุ่มกันเล่นกีฬาออกกำลังกายกันอย่างอิสระ ระยะติดตามและประเมินผล มีการติดตามการชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงของนักเรียนทุกคนเป็นประจำทุกๆสามเดือน การทดสอบสมรรถภาพทางกายของนักเรียนทุกๆภาคเรียนก่อนและหลังการเรียนในวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา จัดทำสารสนเทศการตรวจสุขภาพผู้เรียนโดยเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลเป็นประจำทุกปี มีการประเมินผลลัพธ์ด้านสุขภาพของผู้เรียนเพื่อดำเนินการช่วยเหลือส่งต่อแจ้งผู้ปกครองให้ดูแลอย่างใกล้ชิด โรงเรียนจัดกิจกรรมการเสริมความรู้ด้านโภชนาการให้กับนักเรียนเพื่อดำเนินการแก้ไขภาวะโภชนาการนักเรียนโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอบ้านลาด ทั้งนี้เพื่อให้ได้ข้อมูลที่สะท้อนความสำเร็จและปัญหาการดำเนินงานเพื่อหาวิธีการแก้ไขต่อไป รายงานผลการดำเนินงาน คณะกรรมการดำเนินงานกิจกรรมทางกายได้จัดทำรายงานผลการดำเนินงานนำผลที่ได้มาพัฒนาและปรับปรุงปัญหาอุปสรรค โรงเรียนมีกิจกรรมอื่นๆค่อนข้างมาก ทำให้กิจกรรมไม่เป็นไปตามที่วางแผนไว้ กิจกรรมออกกำลังกายวันจันทร์ไม่สอดคล้องกับเครื่องแต่งกายที่คุณครูใส่ นักเรียนบางส่วนไม่ออกกำลังกายและควบคุมอาหารอย่างต่อเนื่อง นักเรียนขาดการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างต่อเนื่อง หกสิบ นาที แนวทางแก้ไข โรงเรียนจัดให้นักเรียนเดินเปลี่ยนวิชาเรียนในแต่ละชั่วโมง โรงเรียนเน้นการจัดการเรียนการสอนสอนแบบ Active Learning ให้นักเรียนได้เคลื่อนไหวร่างกายทุกวิชา จัดกิจกรรมส่งเสริมและสร้างแรงจูงใจให้นักเรียนได้ออกกำลังกายต่อเนื่อง หกสิบ นาที จัดตั้งกลุ่มออกกำลังกายเข้าฟิตเนสหลังเลิกเรียน จัดการประกวดแข่งขันกิจกรรมทางกายต่างๆ เช่นเต้นแอโรบิกเต้น cover ปัจจัยความสำเร็จ นักเรียนมีการขยับร่างกายออกกำลังกายเดินวิ่งเพิ่มขึ้น นักเรียนเล่นมือถือในช่วงพักกลางวันน้อยลง นักเรียนมีปัญหาเรื่องภาวะโภชนาการดีขึ้น นักเรียนมีสุขภาพแข็งแรงลดการเจ็บป่วยไข้หวัดต่างๆ นักเรียนมีปัญหาซึมเศร้าน้อยลงมีกลุ่มทางสังคมที่ดี โรงเรียนได้รับความร่วมมือส่งเสริมกิจกรรมทางกายกับเครือข่ายด้านสุขภาพกับชุมชนเป็นอย่างดี